We have the chance to be more than overlords. We have the chance to be gods.
หรือภาพเดิมของสวรรค์ เพราะมันต้องแบบนี้ บริหารยกเครื่องถอดดาม ด้วยเธอและนายและฉัน เมื่อไปยังเบื้องบน ได้ครองบัลลังก์เทพสมใจ สามนรกอย่างเราจะสร้างสวรรค์ไม่ซ้ำแบบใคร เก็บกวาดธรรมเนียมโบราณนานาเสกสรรเป็นสิ่งใหม่ จะมีหอคอยแข็งแรงซุ้มประตูฝังมุกเลื่อมพราย เมื่อไปยังเบื้องบน ดินแดนสวรรค์สัญญา วิญญาณนับแสนหมื่นล้านให้ได้บัญชามาพร้อมหน้า เราตัวเป่งนรกถึงคราก็ควรขยายไม้จงตรอง ได้เวลาร่วมสวรรค์นรกฉกฉวยมาครอบครอง ลองดูสิถ้าฝันเป็นจริงเมื่อใด
รวมฝันเปลี่ยนด้วย
ใช่รวมด้วยลองดูจะทำอะไรได้มากมาย
รัฐสภาไหม
ใช่มวลเทวดาพากันยอมสิโรรา
ฉันขอเอากับเทวดาร้านๆได้
ปีกมาตัดเป็นชุดดูสักที
และที่คอดี
เจ้าหญิงจอมงังมันได้เปิดทาง
ให้เราเทพดอกทองต้องโดนสาสาง
เป็นเทพเมื่อใดจะบอกไปดังๆไอ้พวกที่สบประมาทกูไว้หมดเวลาแล้วรู้ไหมจะจับขังและฆ่าจนดิ้นพลาดทรมานมึงให้สะใจ เมื่อไปยังเบื้องบน อาณาจักรเทพแสงเรืองาม ไม่ต้องไปตบตีกับพวกวิญญาณก้าวสู่ฝันบนบันไดทองอารามเจ้าปีศาจนรกเปรียบกับพระเจ้าใครแล้วนะบูชา
อยู่ในแดนสวรรค์มันเลิศจะตาย
เราจะไปป่ามันให้ต้องชดใช้ จะครองฟ้าไปทุกชั้นเมื่อชา
และฉัน
ถึงบนน้
โดนกูแน่